ในสมัยพุทธกาลนะครับ มีพระสาวกรูปหนึ่งได้ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ในเมื่อพระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีความเมตตา และยังทรงมีอิทธิฤทธิ์มาก ทำไมจึงยังไม่สามารถทำให้มนุษย์ทุกคนพ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าของเรานะครับ ท่านก็ทรงได้ตอบกลับไปว่า ถึงแม้ตถาคตจะมีฤทธิ์มากเพียงใด แต่ก็มี4ประการที่ตถาคตไม่สามารถทำได้ นั่นก็คือ 1. ตถาคตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้ ใครสร้างกรรมเอาไว้คนนั้นต้องรับเอง เพราะไม่มีใครรับแทนกันได้ 2. ปัญญาให้กันไม่ได้ ต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ 3. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความจริง และ 4. คนที่ไม่มีวาสนาที่ดีกับตถาคต ธรรมะจึงไม่สามารถเข้าใจถึงเขาได้ ตถาคตจึงโปรดเขาไม่ได้ และนี่คือเหตุ4ประการที่พระพุทธเจ้าของเราทำไม่ได้ครับ ฝนแม้จะตกทั่วฟ้าก็ยังไม่เกิดประโยชน์กับต้นหญ้าที่ไร้ราก พระธรรมแม้จะกว้างใหญ่ไพศาลก็ยากที่จะไปโปรดคนไร้ซึ่งวาสนาครับ ธรรมใดก็ไร้ค่าถ้าไร้ธรรม มีเหตุ